ครับ สวัสดีครับ พบกันแล้วนะครับกับปลา กะ ป๋อง fishing นะครับ คลิปนี้เรามาอยู่กันที่เขื่อนศรีนครินทร์นะครับ เป็นครั้งที่สามของพวกเรานะครับ ก็จริงแล้วมาถึงตั้งแต่เมื่อวานนั้นนะตอนบ่ายนะ แต่ไม่ได้ถ่ายเลยนะครับ คลิปนี้ก็ยังใช้บริการแพเดิมนะครับ แพพี่โต้งนะไต่โต้งไปนาสวนนะครับ ก็มาใช้บริการอีกครั้งหนึ่งนะ จริงๆแล้วอยากจะมา <coughs> นานแล้วนะครับ แต่ว่ามันเรื่องของโควิดนะ พอได้จังหวะนะครับ ก็ตัดสินใจที่จะมานะครับ โดยที่พวกเราทุกคนที่อยู่บนแพก็ฉีดวัคซีนครบสองเข็ม ก่อนออกเดินทางก็ตรวจหาเชื้อนะครับ ทุกคนปลอดภัยนะ ก็เช้านี้เป็นเช้าวันแรกนะครับ คือเมื่อวานมาถึงนี่ประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามนะ สมาชิกก็เหมือนเดิมนะครับ คนในครอบครัวของเรา แต่ว่าปีนี้ขยับหมายมาอีกจุดหนึ่งนะ ต่างจากสองครั้งแรกที่เรามานะครับ แต่ว่าเที่ยวนี้ปลาค่อนข้างเข้าช้ามากนะ ช้ากว่าครั้งก่อนนะครับ มีดึงหนักๆอยู่สองสามที่เหมือนกันนะ แต่เข้าตอหมดนะ ไม่รู้ปลาอะไรนะ เหยื่อที่ใช้ก็พวกลำเนี่ยครับ ปกติเหมือนเดิมนะ ลำแล้วก็เสริมมีไส้เดือนบ้างนะครับ ก็รอลุ้นกันนะครับว่าคลิปนี้จะได้สักเท่าไหร่นะครับ จริงๆบรรยากาศหมายนี้สวยมากเลยนะ ข้างหลังเรานะครับ ข้างหลังมันเป็นเกาะนะ เกาะนะมันขึ้นว่ากางเต็นท์นอนกันนะ เป็นเกาะ หมายสวยครับ หมายนี้หมายสวย แต่ว่าต้องรอลุ้นปลากันหน่อยนะ ครับ นี่เมื่อกี้น้องชาติไปตีเหยื่อปลอมมา ได้โดป๊อกมาตัวนะ กัดเหยื่อกบไม้นะชะโดเยอะนะครับ น้องชาติบอกว่าชะโดเยอะอยู่ แต่ตัวไซส์เล็กนะ เล็กใหญ่ตอนนี้นับหนึ่งนะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศเกาะนะที่บอกนะ บรรยากาศ อยู่บนเกาะเลย จริงหมายสวยมากนะ น่าแคมปิ้งมากเลยนะ แล้วก็ตรงนู้นมีนานามา มาเฝ้าหมายเกาะอยู่สองกลุ่มสามกลุ่ม ก็เห็นได้พวกปลากระมังนะ ครับ ตอนนี้ก็ เช้าเนาะ เมื่อกี้ก็มีดึงนะครับ สามสี่ที แต่ว่าวัดไม่ติดนะ น่าจะเป็นพวกปลาเล็กนะ ก็ นะ ผลประกอบการส่วนหนึ่ง จาก เมื่อเย็น แล้วก็เมื่อคืนมาหน่อยเงี้ย แล้วก็เมื่อเช้านะ ปลาเล็กนะ เล็กใหญ่นับหนึ่งนะ นะนั่นปลาชะโดที่น้องชาติตกได้เมื่อกี้นะ หมอตะกับ แล้วก็ ส่วนหนึ่งที่เราได้มา มันตายเนาะ ก็เดี๋ยวแยก ลอยเกล็ดลงเกล็ดลงมาละ เป็นพวก ปลากระแห่ปลากระมังอะไรพวกนี้นะ นี่ก็ได้จานนะ ไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนรอบที่แล้ว นะ แต่ก็ยังว่าเล็กเล็กใหญ่นับหนึ่งเนาะ โอเค พอดี เมื่อกี้ ติดต่อไปที่ไต่นะครับ บอกโต้งขอย้ายหมายดีกว่านะ ไม่ใช่ว่าหมายนี้ไม่ดีนะ หมายนี้ดีมากเลยแล้วผมชอบมากเลยมันสวย แต่ว่าตอนกลางคืนอะ มันมีแมลงอะครับ ไม่รู้แมลงอะไรนะ นานามันขึ้น มันขึ้นมาจากน้ำนะ มันบินขึ้นมาหึงเลย มันคล้ายๆยุงนะ เต็มแบบตัวเราทำอะไรไม่ได้เลยนะ เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูเนี่ย ไอ้พวกที่มันเกาะแล้วมันตายมันจะเป็นแบบตัวขาวๆเนี่ยนะ ดูมองเห็นไหม เต็มเลย ต้องปิดไฟทั้งหมดนั้น มืดทำอะไรไม่ได้ เข้าหูเข้าตา เอาหงอาหารกินกันไม่ได้เลยนะ มันขึ้นมาจากน้ำแบบ พอ มืดปุ๊บ มันโหแบบ หึงขึ้นมาที่แรกนึกว่ายุงนะ ก็มา สองครั้งสามครั้งไม่เคยเจอเนี่ย เจอตัวครั้งเนี้ยนะ เป็นแมลงก็เลยเดี๋ยวขอขอให้ย้ายตัวจุดนี้อาจจะมีแมลงเยอะ คือปลาเข้ากิน เอ่อห่างตัวไม่เท่าไหร่แต่เจอแมลงมันก็ไม่ไหวนะ แต่ก็อันนี้มันก็เป็นเรื่องของธรรมชาติเนาะ เราก็กำหนดกฎเกณฑ์ไม่ได้นะ โต้งก็น่ารักนะครับ ก็เดี๋ยว สักพักหนึ่งน่าจะพา จะมาพาเราไปเข้าหมายใหม่นะ โอเคครับ ก็ นะ แต่โต้งส่ง นะฮะคนมารับแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะย้ายหมายไปอีกฝั่งหนึ่งนะ ก็ตั้งแต่เช้าอ่ะจนถึงเนี่ยประมาณสิบเอ็ดโมงนะครับ อืมไม่ได้สักตัวเลยนะ มีดึงแบบตอดเบาๆนะครับ ก็เลยเดี๋ยวพาไปอีกหมายหนึ่งครับ ก็บริการดีนะ สั่งได้อะไรได้ขอได้บอกได้นะครับ เขาก็อยากจะให้พวกเราได้ปลากันทุกคนนะ เมื่อกี้เท่าที่คุยกันก็ลูกค้าแพนอื่นก็ยังไม่มีใครได้เลยเหมือนกันนะ ได้แต่เป็นเป็นปลาเล็กนะ เห็นนะครับ เนี่ยนะ จริงแล้วหมายมันสวยมากเลยนะครับนะนะหมายเนี้ยคือสวยจริงแต่ปลามันไม่เข้าจริงๆนะ อ่า บรรยากาศนะครับ โอเคนี่เป็นสภาพแพ โอเคครับนะนะตอนนี้ย้ายเข้ามาถึงหมายใหม่แล้วนะ ย้ายมาจากตรงนู้นนะครับก็ผูกแพผูกอะไรเสร็จแล้ว ก็ลงเบ็ดเลยนะครับไม่ รีรอเลยนะเพราะว่า อยากได้ปลานะ นะฮะ ก็นี่เป็นบรรยากาศนะครับหมายตรงนี้ก็จะเป็น อ่าเป็นหุบเขามันเป็นแบบเป็นเว้ามาเป็นอ่าวนะเข้ามาเราอยู่ตรงก้นหุบเลย นะแต่ว่า มันก็จะเข้าไปข้างในอีกนะข้างในอีก แล้วก็ตรงนี้โอเคหน่อยเพราะว่า เราอยู่ข้างหลังข้างหลังแพเรามันเป็นเขาแล้วก็แดดดวงตะวันอยู่ข้างหลังเรามันก็เลยไม่ค่อยร้อนเหมือนตรงนู้นนะ หมายสวยอยู่ หมายตรงนี้สวยอยู่นะครับนะสวย สวยเลยแหละแล้วก็เงียบด้วยไม่มีแพเจ้าอื่นเลยนะครับ ก็เหลืออย่างเดียวครับคือรอคอยปลาเขากิน ตอนนี้ลงครบกันหมดเกือบจะทุกคันแล้วนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกลำขนมปังเนี่ยนะครับแล้วก็มีเสริมไส้เดือนบ้าง นะมีเสริมไส้เดือนบ้าง ตอนนี้ก็ประมาณน่าจะประมาณเที่ยงนะ ลมพัดเย็นเอื่อยๆท้องฟ้าแจ่มใสสีสวยเลยนะ อย่างส่วนน้องชาตินู่นนะ พายเรือ ไป หาหย่อนตีเหยื่อปลอม นะ เมื่อเช้าก็ได้ชะโดป๊อกมาตัวนึง น่าจะได้เผากินเย็นนี้อยู่ครับ ตัวประมาณใหญ่กว่าข้อแขนหน่อยนะที่ถ่ายดูนะนะเมื่อเช้า ก็เอาแน่นอนไม่ได้เนอะเพราะว่า ตกปลาเนาะ จะได้หรือไม่ได้นะ แต่ก็คาดหวังว่าน่าจะมีผลงานถ่ายให้ดูมั่งนะครับ ตั้งแต่มาผม วัดไปได้แค่สองทีมฮะ วัดปลาไปสองที ได้มาตัวหนึ่งอะ ได้ขยงไปข้าวเมื่อคืนมาตัวหนึ่งอะ ทีวัดไม่ติดเนี่ย โอเคครับลองมาติดตามชมกันว่าจะได้สักกี่ตัวนะครับ สวิงสวิงโอเคครับลากแล้ว
สวิงสวิงเราสวิง
ใจเย็นใจเย็น ขึ้นยังขึ้นขึ้นผิวน้ำนะ โอเคมานะนะบุ๋มเล่นก่อนนะ
ทัวร์นาเมนต์ของเราเริ่มต้นแล้วตอนนี้
สวิงสวิง ไม่รู้ปลาอะไรครับ นะ
ตื่นเต้นเว้ยตื่นเต้นเว้ย
ดูครับปลาอะไร
ยังไม่โผล่น้ำเลย
ยังยังค่อยๆค่อยๆ
ตื่นเต้นเว้ยตาตัวตื่นเต้น
อุ้ยบัตเตอร์มาแล้วบัตเตอร์ใหญ่ เฮ้ย บัตเตอร์ นะแล้วผม วิ่งโอ้ไซโลไซโล
ไซเป็นโลอ่ะ
วิ่งไป
สวยด้วยนะปลานี่นะสวยนะ
แล้ว
สวยเว้ย
นะ
สวยเว้ย
สวยนะนี่
ใหญ่มาก
ครั้งที่เรามาตามล่าได้ตัวน้อย
สวยจริงเลยตัวนี้
ครับบัตเตอร์
ตอนนั้น
เดี๋ยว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 
ล้างตอนนั้นเราได้ตอนสุดท้ายใช่ไหม
โอ้ยวิ่งนิดเดียวพี่บุ๋ม นิดเดียว เมื่อกี้
ไอ้เอลเชียนเลย
ตัวใหญ่
ภาวนาไว้จริงๆว่าได้
ตัวเบลอเลย
บัตเตอร์ครับ
สวยด้วยตัวนี้ กำลัง
วิ่งร้องลอกไปยิดเลยนะรอมาตั้งแต่เมื่อวานนะ นี่นะ ผมจัดก่อนเลย มาถึงเรามาถึงเขื่อนศรีแล้วครับบัตเตอร์ จับจับระวังมันดิดระวัง นี่ครับบัตเตอร์เขื่อนศรี
ครึ่งโลได้ไหม
น่าจะได้อยู่นะ
ได้เกือบ
ประมาณเจ็ดแปดขีดอะได้อยู่ เนี่ยบัตเตอร์ตัวสวยครับ นะย้ายเข้าหมายปุ๊บเล่นเลยครับ โอ้โหวิ่ง สุดยอดครับมาแล้วครับมาถึงเขื่อนศรีแล้ว เอ้ย เอาลงไปไหม <laughs> ยกขึ้นยกขึ้น โอ้เออนี่ต้องไซส์นี้ โอ้ ตัวใหญ่ นะ รอทั้งวันเหมือนกันนะ ตัวที่สามตัวที่สองของหมายนี้ตัวสวย โอเค
น่าจะอยู่
แต่แล้วดึงแรงอยู่นะ
โอเคครับ ไม่รู้ปลาอะไรนะ
ไอ้แล้วมันกินท่าไหนนั่นน่ะ
มันบินมาแล้วก็โดนมันซิ่งเกี่ยวหัว ปลาอะไรไม่รู้ครับมีขีดด้วย
อะไรมีไอ้นี่ด้วย
อืม
มันจะติด
โอเค
เบ็ด
เล็กใหญ่นับหนึ่งครับ โอเค
แล้วแรงดีด้วยนะ
ฮะไม่รู้ปลาอะไรนะ บรรยากาศ อันนี้ก็ประมาณสี่โมงเย็นนะครับ ลมเอื่อย
มันว่ายโดนว่ะ
ไอตัวที่กินลงไป
ๆตรงนี้โอเคหน่อยนะ กี่ก็ได้พวกปลาหมอตะกับถ่ายไม่ค่อยได้ถ่ายนะ ปลาหมอตะกับสามสี่ตัว เดี๋ยวเราลุ้นกันคืนนี้ว่าจะมีพวกปลากด ปลากระมังเข้าหรือเปล่านะแต่มีความรู้สึกว่าน่าจะได้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาติดตามกันครับผม โอเคครับ หมอบัตเตอร์ตัวที่สอง เข้ากินตอนเย็นนะ ตัวไซส์กำลังสวยเลยนะครับ ถ่ายไม่ทันนะตอนเขาดึงนะ นะ โอเคครับ เดี๋ยวดูกันว่าคืนนี้ใน fishing จะได้กี่ตัวครับผม
อืม
ตัวนี้ป่ะเองเนี่ยห้าสี่ห้าคัน
เออไล่ตอดไปทั่วหรือเปล่าเนี่ย
ภาพ มันไม่ค่อยโฟกัสอีกแล้ว
แค่แหยงใบข้าว
ดู อะไรนะ
ยามค่ำคืน นะ มาแล้วครับกำมังเมื่อคืนนี้ไม่เข้าเลยนะแต่พอย้ายหมายวันนี้
อืม อืม
มาแล้วครับกำลังยามค่ำคืน ไซส์สวยครับ นะฮะเห็นเม็ดโฟม โอเคครับเดี๋ยวติดตามตัวต่อไปนะว่าจะได้เพิ่มหรือไม่ครับ แต่ตอนนี้ยิ้มได้แล้วฮะ <laughs> โอเคครับนานาเดี๋ยวเราดูครับ
เอาแล้ว
ตัวต่อมาครับถ่ายไม่ทันตอนมันกินนะนี่ตีปุ๊บกินปั๊บเลยนะ กำมัง
ใส่
ไซส์โอเคอยู่
นี่เลย
นะไซส์ฝ่ามือ ครับเล็กใหญ่นับหนึ่งครับ โอ้โห คืนนี้โอเคครับดีกว่าเมื่อคืนเมื่อคืนนั่งเงียบกันไล่กับแมลง โอเค ครับ ก็ มื้อค่ำครับ หมูกระทะแล้วก็มาล่า นะ
ระหว่างรอปลากินเหยื่อ
หลังรอปลากินเหยื่อ
ใช่
หลังจากที่วิ่ง <laughs> ใช่
เราก็ เราก็เติมพลังก่อน
หลังจากที่วิ่งวุ่นมาช่วงหัวค่ำนะ ตอนนี้ก็เงียบอีกแล้วนะ
ได้อยู่นะ
อืม นะก็เดี๋ยวรอลุ้น
ได้อยู่นะ
รอลุ้น
ตาไหลเลย
รอลุ้นกันต่อไป ว่าคืนนี้จะมีเข้าหรือเปล่าครับ
ถึงบอกว่าเปิดร้านไหม
นะครับ
ย้ายติดต่อย้ายติดต่อ
อย่าให้ติดนะ
ไปทางนู้นว่ะ
อะไรวะ ปลาอะไร
มาแล้วหล่อน
อะไรอะปลาอะไรอะกระมังเหรอไอแหยง
อีขยง
อ๋อควงมันถึงได้หนัก
แหม
โอ้โหเสียวเสียวเสียวขาเสียวขา
ท้อง โดนละไม้นี่เลยนะ
เกี่ยวท้อง
เกี่ยวท้องโอ
โอ้เกี่ยวท้องโอ้โห
้
ว่ายมาก็ กระแยง
แหมแรงดีนะ
โอเค แค่แหยงเกี่ยวท้องมา เขียงไปเข้า แค่ว่ายมาก็ติด
<laughs> เบ็ดเยอะจัดหลบไม่ทัน
โอเคครับ โอเค เอาผ้ามาจับดีกว่าเดี๋ยว กดยัง
ค่ะกดอ่ะ
โอเคครับกำมังอีกตัวครับ ตัวนี้ ถ่ายไม่ทันนะไม่ได้ตั้งกล้องมันมืดด้วยนะ กิน พวกน้ำขนมปังนะ โอเคครับ คืนนี้ไม่เหงาครับ นี่ตัวที่สี่ที่ห้าแล้วนะ โอเค นะ
อยู่อยู่เลยวะ
ดูวะอยู่เปล่า
เดี๋ยวติดนะ
หมุนมาก่อนอยู่ น่าจะอยู่นะ
ลูกอยู่เนี่ย
อยู่อยู่ อะไรกำมัง
อืม
กำมังมา มาแล้ว
ใช้มาตร
หมูใส
เดินเดินนี้เดิน
ฐาน
เดี๋ยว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 
ข้างนี้เดินอันนี้
กินนี่ ตัวครับ ยามค่ำคืน โอ้ตัวนี้กินไส้เดือนนะ
กินไส้เดือนเนี่ย
โอเคฮะ ขอขอไฟขอไฟหน่อย
นั่ง
นะไซส์โอเคอยู่ครับ โอเค
พี่บงฝั่งนี้ได้วัดละ
โอเคครับ
เดี๋ยวหน้าอีก
อีกตัวครับ
มองอยู่ไงไม่รู้จะรวบฝั่งไหน
ตัวนะ ไซส์ ไซส์ฝ่ามือครับ
จับหน้าลอกวัดผลเลยถ้ายังไม่ปิดหน้าลอกอะ
ตัวสวยอยู่ครับนะนะนะ มาเป็นชุดครับน่าจะเป็นปลาฝูงเดียวกัน กินติดๆเลยครับกำมังไซส์นี้ ไม่เหงาครับ โอ้ตัวไซส์สวยมาก โอเคมาลุ้นกันต่อครับ โอเคครับเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันครับไอ้กดเหลือง น่าจะไซส์ น่าจะเกือบโลนะ ดึงแรงมาก ส่วนใหญ่คืนนี้ถ่ายไม่ค่อยทันนะเพราะว่ามันชุลมุนนะแล้วมันมืดด้วยนะครับ ก็คือมาถ่ายเอาตอน <laughs> ปลาอัดขึ้นมาแล้ว โอเค สายสวยอยู่ครับ
กลัวไม่ทันตกไป
สวยครับ
อืม
แล้ว
น่าจะ โลหนึ่งได้นะตัวนี้น่าจะประมาณโล
น่าจะเกือบแหละ กิโลอะ
ตัวยาวมากเลยนะ
เอากิโลอีกเหรอ
ในกระเป๋าอะ
ตอนแรกนึกว่า
กิโลอยู่ตรงไหนอ่ะ
นึกว่าไอ้คังนะ
กระเป๋าสีดำอ่ะ กระเป๋าสีดำด้วยเองอ่ะ
ลอกพุ่ง พุ่งเลยตัวนี้ โอเคครับ ได้อยู่ครับตัวนี้ ดูอีกมุมครับนี่ ไซส์โอเคอยู่ครับ กดเหลืองที่แรกนึกว่าไอ้คังนะเห็นตัวยาวๆโอเค มาลุ้นกันต่อครับคืนนี้
อืมเอาออก
โอเคครับ กำลังจะกางเต็นท์นอนนะ ลากลอกร้องเลย ไอ้กดอีกตัวครับ แต่ว่าตัวนี้ ตัวนี้เล็กลงมาหน่อยเขื่องๆ โอเคอยู่ ครับ ก็โอเคครับนะนะอันนี้น่าจะเป็นตัวสุดท้ายของค่ำคืนนี้นะแต่ยังไม่ท้ายสุดเพราะว่าเดี๋ยวจะตีเบ็ดทิ้งเอาไว้สัก สองคันนะ เดี๋ยวเจอกันตอนเช้านะครับ กดใส่สวย โอเคครับ ตัวแรกยามเช้า ยังไม่ทันจะอะไรเลยเข้าแล้วนะ กำลังครับ โอเค มือน้องพึ่งนะฮะ กินเม็ดโฟม
ยังไม่ทันล้างหน้าเลย
เออทันล้างหน้ากันเลยนะเช้านี้ โอเคครับน่าจะโอเคมากๆสำหรับเช้านี้ มารอบเช้าโอ้โหปั่น <laughs> ดูการปั่น
ติดต่อ
แปดแสนเลย
เพื่อติดต่อไง
อ่า โอ้โห โอ้โหเป็นไอ้นี่ปลาอะไรตะกับมาแล้วครับ
แรงพวกนี้ดีจริง
โอ้โหตะกับไซส์ โอเคอยู่ อ่ะอันนี้กินไส้เดือนนะครับ โอเคตอนนี้ปลาเข้าเรื่อยๆนะวัดทันมั่งไม่ทันมั่ง นี่มาดูปลาส่วนหนึ่งที่เดี๋ยวเราจะแยกมาทำกับข้าวก่อน อ๋อเป็นพวกปลาเล็กเรียนมันจะตายแล้ว นะ ก็พอได้กินอยู่ครับ แล้วก็กำลังแยกขึ้นมาไม่หมดนะ ในกระชังนี้ก็หงายท้องแล้วเดี๋ยวแยกมานะ ส่วนกระชังนี้ที่เมื่อคืนผลงานเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนถือว่าโอเคเลยนะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ปลาใหญ่อะไรมากแต่ว่า ไซส์สวยนะ ได้ปลากดใหญ่ตัว แล้วก็กำมังนี่ โอ้โหสี่ห้าขีดนะแต่ละตัว เยอะอยู่ครับ นะ ก็โอเคอยู่นะครับสำหรับหมายนี้ ในบรรยากาศยามเช้ามีเมฆฝนครับ มาเที่ยวนี้อากาศค่อนข้างแปรปรวนเลย นะเมื่อวานหนาวมากแล้วเมื่อกี้ฝนตกด้วยนะ ก็เลยไม่แปลกใจว่าทำไมปลาไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะยิ่งหมายแรกเมื่อวานนี้ที่เราอยู่กันนะ เสียเวลาอยู่ที่หมายนั้นประมาณ คือวันหนึ่งเต็มๆเลยนะ แต่ว่าพี่โต้งแกก็น่ารักนะพอบอกว่าปลาไม่เข้าอ่ะขอย้ายไม้หน่อยย้ายหมายให้หน่อยนะแกก็พามาหมายนี้นะครับ ก็หมายนี้ได้กินเราก็มีหลุดมั่งอะไรมั่งนะถือว่าโอเคอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาติดตามกันยังมีเวลาอีกครึ่งวันนะ ว่าจะได้ เพิ่มมากน้อยแค่ไหนนะครับ ครับอีกตัวนะก็ถ่ายไม่ทันนะครับทริปนี้ปลาหมอตะกับ ไม่ค่อยจะใหญ่เหมือนครั้งก่อนๆที่เราเคยมานะ วันนี้ก็ประมาณสามนิ้วสี่นิ้วได้ไซส์นี้เสียเป็นส่วนใหญ่นะครับ ครั้งที่แล้วมาขนาดฝ่ามือใหญ่กว่าฝ่ามือครึ่งโลก็ยังมีนะปีนี้ปลาหมอเจอไซส์ขนาดนี้นะครับแต่ก็โอเคอยู่นะ ดีกว่าไม่ได้นะครับ กินเรื่อยๆนะว่าทันมั่งไม่ทันมั่งนะ ต้อง ขออภัยนาๆด้วย นะ ครับเยอะอยู่พอได้อยู่ได้กินอยู่ นี่ก็แยกใช่ แยกปลามาทำก่อนเดี๋ยวมันจะเน่าก่อนนะ เยอะอยู่ครับ พอได้ทำกับข้าว พอได้ทำกับข้าวอยู่แต่ยังไม่มีพวกบิ๊กไวเรายังไม่เจอนะ ก็จะเป็นพวก ปลากระมัง นะ ก็โอเคครับบรรยากาศเย็นสบายเลย
ติดต่อ
ติดต่อเดี๋ยว เฮ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วสวิงสวิง บูตัวเลยปากกาปากกา ปากกาปากกาปากกาป่ะ อุ้ยกาใหญ่กาใหญ่เดี๋ยว
เอาจุ่มเอาจุ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้ว
เดี๋ยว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 
กลัวหลุดจังเลย เนี่ย ได้สู้แรงสมที
กาใหญ่ มาขึ้นแล้ว อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย ดูไปเลย มา
ไก่ กาใหญ่
อะไร
ปากกา
ฮะ
ปากกา
ปากกาไม่มีมีแต่ดินสอ
ในตัวเนี้ยที่พ่ออยากได้
ปากกาครับ
คุ้นยัง ไม่เคยเห็นหรอ
<laughs> มากบอกไม่เคยรู้จัก ไซส์โล เข้าตรงนี้ด้วย
ตัวนี้โลฝ่า ใหญ่
ได้แล้ว
เมื่อกี้มันเข้าตอเลยเหรอ
ก็มัน
วัดแล้วมันหนักหนู
มันหนักนี่ก็ตองไงมันต้องงัดเลย
เออแต่ว่าปากกามันสู้
สู้
หนูคิดว่าติดต่อวัดแล้วมันหนักก็คือมันอยู่เลยไง
นี่ครับ
เฮ้ยท้อมันก็เป่งเลยนะ
ปากกา ปากกาครับนะนะ
อีกาต้องมาแล้ว
แล้ว
ขาสวายเลยนะ
เห็นไหมถ้าผมไม่พอพายเรือเอาไปไล่ด้วย
นั่น
รู้ป่ะ
ยังลบด้วย ปากกา ครับผมนะนะก็ คงจะต้องยุติเพียงเท่านี้นะครับก็หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางกลับนะครับ ช่วงตอนนี้คลื่นลมแรงมากนะยังคลื่นในทะเลเลยนะครับ ก็มาดูปลากันสำหรับ ที่เรา ได้ใน ทริปนี้ ครับว่าที่เหลือจะทำกิน นะได้เท่าไหร่นะ ผลงาน เหลือจะทำกินนะ ก็พอได้อยู่ครับไซส์สวยๆอยู่นะ เดี๋ยวเทใส่กระมัง ครับ
โอ้ยเอาเรื่องอยู่นะ
เยอะอยู่
อ่า
โอเค นะเอาเรื่องก็ ปลาที่เราได้นะครับ อ๋อ ก็มีปลากาไซโลกว่า บัตเตอร์ โอเคอยู่ครับนะกับสภาพอากาศที่แปรปรวนแบบนี้ ครับนี่ก็ บรรยากาศครับแล้วนะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับปลา กะ ป๋อง fishing นะครับวันนี้สวัสดีครับ